สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับงานติดตั้งจอ Android นะครับ TOYOTA ALPHARD นะครับ 35 นะครับ ที่เราเรียกกันง่ายๆนะครับ จะแตกต่างจากตัว 30 ก็คือว่าตัว 35 เนี่ยก็จะมาเต็มขอบแบบนี้นะคิ้วเงินข้างๆนะฮะจะเป็นคิ้วแบบแยกส่วน แต่ถ้าเป็น 30 เนี่ยคิ้วเนี่ยจะเป็นคิ้วเงินรวมนะครับ นะตัว 35 หน้าจอก็จะใหญ่กว่าตัว 30 นะครับ นะตัว 35 เนี่ยก็จะมีระบบเครื่องเสียง JBL จากโรงงานมานะครับ แล้วก็มีกล้องรอบคันจากโรงงานมาด้วย มีจอเพดานนะครับ ที่ลิงก์กับจอด้านหน้านะครับ วันนี้เนี่ยเราทำการเปลี่ยนจอ Android ตรงรุ่นเลยนะครับ ไม่มีการตัดต่อสายไฟนะครับ ระบบเดิมใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ ไม่มีออปชันไหนหายไปนะครับ ดับแรกก็คือเรามาดูในส่วนของกล้องรอบคันก่อนนะครับ กล้องรอบคันที่มันจะมี กดปุ่มวิวตรงนี้ได้นะครับ กดไปนะครับ นะมันก็จะ หมุนแบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถกด แบบนี้ก็ได้นะครับ แบบนี้ แล้วก็กด stop นี่นะครับ นี่ก็เลือกสีรถได้ปกติเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนต่อมากล้องถอยหลังครับ นี่กล้องถอยหลังนะครับ ก็ทัชสกรีนได้เหมือนเดิม นะครับ หมุนตามพวงมาลัย นะมีเด็กอยู่เซ็นเซอร์ดังขึ้นปกตินะ blind spot ใช้งานได้ปกติมาดูในส่วนของระบบเดิมของรถยนต์นะครับ กดไปที่ Car UI ตัวนี้ นี่คือหน้าเมนูเดิมนะครับHome นี่ฮะนี่คือออปชันของตัวรถเดิมนะครับ setup ต่างๆนะครับ touch screen ทุกอย่าง ได้หมดนะครับ และในส่วนของระบบไฮบริดก็ยังแสดงผลเหมือนเดิมนะครับ ดูนะครับ นี่คือระบบเดิมนะครับนี่ไฮบริดนะครับ การแสดงผล Audio นี่ซอสนะครับ นะ มีเลือกจอเพดานหลังได้นะครับนี่จอเพดานหลังก็ กดได้เหมือนเดิมนี่ครับนี่สั่งปิดสั่งเปิดจอเพดานหลังได้นะครับ ปิดจอเพดานหลังเปิดจอเพดานหลัง นะครับ กลับไป Audio ถ้าเราจะเข้าสู่ Android เราก็กดไปที่ AUX นะครับ จากนั้นก็ นี่เลย แล้วก็ไปเล่นวิดีโอ ไฟล์วิดีโอ ไฟล์ YouTube ไฟล์ทีวีนะครับ นี่คือทีวีดิจิตอลนะครับ ที่นิยมใช้อยู่ในปัจจุบันนะครับ เข้าไปนะครับ นี่มีทีวีมากมายเลย เข้าไปกดดู นะครับ
หลวงพ่อเมาอย่างนี้นะคุยกับผีปอบรู้เรื่องเลยครับ
นะครับ
แล้วก็ไป ขับรถเนี่ยไปชนเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์เนี่ยเจ็บสาหัส
โอ้เละเลยฮะ
นะฮะ
อันนี้ไปกันใหญ่แล้วครับ
เดี๋ยวมาติดตามรายละเอียด
เปลี่ยนช่อง นี่คือ basic พื้นฐานอยู่แล้ว
เออมาลาต่อไปเลยลองเบิ้ลมาลาต่อไปเลยลอง
แอปพลิเคชันด้านในก็เหมือนเดิมนะครับ โหลดแอปทุกอย่างได้หมดเลยนะฮะลิงก์จอหน้าจอหลังได้ นะครับ ด้านหน้าดู YouTube นอกจากเราเปลี่ยนเป็นระบบ Dual Zone ก็ได้นะครับด้านหน้า ดูแผนที่นำทางข้างหลังดู YouTube นี่ครับข้างหลัง YouTube นะครับ นะเราก็กดค้นหาตรงนี้ ไปแฟชั่นไอแลนด์ นะ รับทราบก็นำทางไป ข้างหลังก็ดูได้ปกติเลย
มุ่งไปทางทิศใต้ ไปตามซอยหมู่บ้านมโนรมย์
นะ ระบบเสียงก็แยกอิสระได้นะครับ
4 ซอยเลียบคลองสอง 19 เข้าสู่ถนนเลียบคลองสอง
นะสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงจากรีโมทจอเพดานด้านหลังได้เลยนะครับ
รางวัลระดับ
ระบบเสียงแยกอิสระกันในส่วนต่อมาก็เป็นการฟังเพลงนะเป็นปกติแล้ว ก็ไม่มีอะไรนะครับแล้วก็วิดีโอ นี่ฮะนะครับ ก็เลื่อน track ตรงนี้ได้ด้วยนะครับนี่ เลื่อน track ลดเสียงตรงนี้ก็ได้หรือกดเข้า map มันได้ home โทรศัพท์เห็นไหมเด้งเข้ามา audio map ปิดเสียง นะก็ถือว่าทุกอย่างนะครับ ทำงานได้ปกติ สมบูรณ์แบบนะฮะไม่มีไฟโชว์นะครับ